สวัสดีครับ
สวัสดีครับสายตรวจระวังภัยประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก คืนนี้ผมเสกชัยศิริบุญและคุณอังกูลตะวันวงศ์ครับ
ครับ สวัสดีครับคุณเสกชัยแล้วก็คุณผู้ชมทางบ้านทุกท่านครับ
ครับ ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมแล้วก็สวัสดีคุณอังกูลอีกรอบนึงนะครับ
อืม <laughs> ก่อนอื่น
ก็สายตรวจระวังภัยก็มีช่องทางหลายช่องทางที่จะให้ท่านผู้ชมได้
ครับ
ได้ติดต่อเข้ามาในการที่จะร้องเรียนผ่านรายการสายตรวจระวังภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง
ใช่ฮะ อ่าโทรศัพท์
โทรศัพท์ โทรศัพท์ก็สามารถโทรมาได้ที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม หก
สามสามแปดฮะ
สามสามแปดสาม หก สาม หก ถึง เจ็ด นะครับ
ครับ
ซึ่งท่านในรายการก็สามารถโทรมาพูดคุยกันได้นะครับที่หมายเลข ศูนย์ สอง สาม สาม แปด สาม แปด สาม เจ็ด ถึง เก้า นะครับ
ครับ ส่วนในส่วนของ
ครับ
Facebook นะฮะ ทางโซเชียลเน็ตเวิร์กสามารถ แอดมาได้นะฮะ ที่สายตรวจประชาชนซึ่งสามารถที่จะมาโพสต์
ครับ
อาจจะเป็นคลิปเป็นภาพหรือว่าข้อมูลต่างๆที่ต้องการร้องเรียน
ครับก็โพสต์เข้ามาแล้วก็บอกรายละเอียดให้ดีก็คือ
ฮะ
บอกเบอร์โทรศัพท์ติดต่อด้วยถ้าหากว่าทีมงานต้องการที่จะข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถที่จะโทรติดต่อโทรไปสอบถามได้นะครับ
ครับ
ก็สามารถส่งคลิปส่งอะไรมาได้ทางรายการสายตรวจนะก็จะนำมาให้ท่านผู้ชมมาเผยแพร่ในรายการสายตรวจนะครับหากว่าท่านผู้ชมไปเจอจุดไหนที่เป็นจุดเสี่ยงจุดอันตราย
ใช่ ครับแล้วก็จะ ใช่ฮะเราจะมีการประ
ครับ
อ่า ประสานกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วย ไม่ว่าจะเป็นทางตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ส่วนอื่นๆ
ครับ
ครับ
หรือว่าท่านผู้ชมไปเจอคลิปไหนที่ดูแล้ว น่าน่าติดตามเลย
อ่าหรือว่าไปแอบถ่ายอะไรมาได้หรือว่าไปเจอกับจังหวะที่อาจจะเกิดอุบัติเหตุ
ครับ
ภาพระทึกขวัญแบบนี้ก็สามารถส่งมาได้เช่นกัน
ครับ
ฮะ
มาเรื่องข่าวคราวนี้ก็เยอะพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นรวมถึงยาเสพติดแล้วก็
ครับ
รายงานข่าวที่ทางคุณอังกูลคุณวรพันธ์สุขแก้วคุณวัชราตาคำไปติดตามมาคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นนะแต่ว่ามาคดีแรกวันนี้ก่อนนะครับถ้าหากจำมาได้เมื่อวันสองวันก่อนที่ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.พญาไทนะครับมีการจับกุมกลุ่มเด็กแว้นได้หลายคนนะประมาณยี่สิบเอ็ดกว่าคนนะครับหลังจากนั้นมาก็มีการควบคุมตัวไปส่งฟ้องศาลนะครับซึ่งในวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้มีการนำกลุ่มเยาวชนที่มีการแข่งรถบนท้องถนนนะทั้งหมด
ครับ ครับ
ยี่สิบเอ็ด คนนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นชายทั้งหมด สิบแปด คนผู้หญิง สาม คนแล้วก็เป็นเยาวชน แปด คนนะครับนำตัวไปส่งฟ้องที่ศาลแขวงดุสิตนะครับในวันนี้แต่ว่าวันนี้คือนำตัวไปส่งแล้วทางศาลก็มีการ
พิพากษา
พิพากษาเลยนะครับคือไม่รอลงอาญาเลยฮะแต่ว่าจากโทษจำคุกเป็นโทษกักขังนะครับโดยในวันนี้พอส่งศาลเยาวชนเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็พร้อมรถของกลางทั้งหมดรถจักรยานยนต์ทั้งหมดห้าสิบคันนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งผู้ต้องหา ที่ไม่ใช่เยาวชนก็ส่งพนักงานสอบสวนสน.พญาไทดำเนินคดี แล้วก็มีการส่งฟ้องศาล ซึ่งศาลได้อ่านคำพิพากษาวันนี้นะครับ โดยจำเลยทั้งหมดก็มีการให้คำรับสารภาพนะฮะ
ฮะ
ศาลจึงพิพากษาให้จำคุกจำเลยทั้ง สิบสาม คนคนละ หนึ่ง เดือน แต่ว่าสำหรับโทษจำคุกให้เปลี่ยนเป็นโทษกักขังแทน หนึ่ง เดือนนะครับโดยไม่มีการรอลงอาญา
ครับ
แล้วก็มีการยึดรถจักรยานยนต์ของกลางทั้งหมดนะครับ
อืม ครับ
ในส่วนของจำเลยที่เป็นผู้หญิงหนึ่งรายนะครับ ก็ขอประกันตัวในระหว่างอุทธรณ์นะส่วนจำเลยอีกสองคนก็ได้ยื่นขอประกันตัว แต่ว่าทางเจ้าหน้าที่ราชทัณฑ์ก็ ก็ได้ส่งตัวเยาวชนทั้งหมดไปที่สถานกักขังกลางอยู่ที่คลองหก อำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับโอ้โหเขาเรียกว่าเด็กเกรียนเลยนะฮะ
อืม
คือพาดหัวข่าวมาเลยว่าเด็กเกรียนเพราะว่าเด็กหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คนในเนี้ยสิบสาม คนเนี่ยอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีแล้วก็เรียกว่ายังเป็นเยาวชนกันอยู่เลย
ครับ ก็เยาวชนที่ชมรายการสายตรวจรองภัยหรือผู้ปกครองที่มีลูกมีหลานก็พยายามเตือน
ครับ
ลูกหลานของตัวเองนะครับว่าค่ำกลางค่ำกลางคืนพยายามอย่าไปแข่งรถอย่าไปซิ่งอยู่บนท้องถนน
อืม
เพราะตอนนี้ถ้าจับกุมศาลพิพากษาทันทีนะ
เอาจริง
เอาจริงแล้วก็แถมก็มีการยึดรถจักรยานยนต์ด้วย
ครับ แต่ผมว่าแหมถ้าเกิดว่าบอกไปตรงๆบอกว่าอย่าไปแข่งเลย
ครับ
พูดไม่ได้หรอกเพราะว่าส่วนใหญ่วัยรุ่นใช่ไหมฮะก็จะไปตามเพื่อนตามฝูงแต่ว่าคือถ้าเกิดเราอยู่ให้เขาอยู่ในสายตาของเราตลอดเนี่ยให้เขาคอยมีกิจกรรมทำกับครอบครัวผมว่าน่าจะช่วยได้มากขึ้น
ครับ ครับก็ถือว่าสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านที่หลับอยู่ช่วงกลางค่ำกลางคืนไปแข่งรถกันเสียงดังเสียงดัง
ครับ อุ้ยอุบัติเหตุด้วย ใช่ฮะบนท้องถนนเนี่ยเพื่อนร่วมทางเนี่ยก็เรียกว่าเสี่ยงอันตรายเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
ไปต่อกันที่อีกเรื่องนึงฮะเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าเศร้าสลดใจมากๆเพราะว่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่ายังไม่ยืนยันข้อเท็จจริงนะฮะแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยคือได้รับรายงานว่ามีพ่อคนหนึ่งที่ลงมือข่มขืนลูกตัวเองนะฮะเหตุเนี่ยเกิดที่จังหวัดร้อยเอ็ดครับในคดีนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจของสภ.ทวัฒบุรีนะฮะมีการร่วมกันจับกุมนายหมูนายหมูเนี่ยคือนามสมมุตินะฮะอายุ
ครับ ครับ
สามสิบสาม ปีซึ่งถูกกล่าวหาว่ากระทำชำเราผู้สืบผู้สืบสันดานอายุไม่เกิน สิบสาม ปีซึ่งได้รับการแจ้งจากนางน้อยนะฮะนามสมมุติซึ่งก็คือเป็นคุณยายของเด็กน้อย เก้า ขวบที่ถูกล่วงละเมิดก็คือลูกของนายหมูคนนี้นี่เอง
ครับ อืม
ซึ่งเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับก็มีการสอบถามไปทางคุณยายคุณยายก็บอกว่า นอกจากนายหมูแล้วเนี่ยหนูน้อยคนนี้ก็ยังเคยถูกเจ้าอาวาสวัดแห่งหนึ่งเนี่ยมีการมาล่วงละเมิดทางเพศมามาลูบมาคลำอวัยวะด้วย
ครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะฮะก็มีการไปจับกุมตัวนายหมูมาแล้วก็สอบสวนแต่เขาบอกว่าผู้ต้องหาอ่ะไม่ใช่ผู้ต้องหาสิเรียกว่าอ่าเขาเรียกว่าผู้ถูกกล่าวหา
ผู้ถูกกล่าวหาครับ
ยังคงปากแข็งอยู่ฮะซึ่งอ้างว่าที่ผ่านมาเนี่ยได้เลิกกับแม่ของเด็กไปแต่ว่าในการที่จะมาทำแบบนี้กับลูกของตัวเองเนี่ยทางนายหมูบอกว่า
ครับ
สติเนี่ยยังดีพอจะไม่ทำอะไรบัดสีบัดเถลิงแบบนั้น
ครับ
ซึ่งก็ด้วยความที่คุณยายเนี่ยนะฮะเห็นบอกว่าบ้านเนี่ยมันหลังเล็กแล้วก็พอเกิดเหตุอะไรขึ้นก็คือเห็นทุกอย่าง
อืม ครับ
คุณยายก็บอกว่าแหมมันเห็นแล้วทนไม่ได้ คุณพ่อของตัวเองอ่าคุณพ่อของลูกเนี่ยไปลงมือข่มขืนลูกแบบนั้น มันมันไม่ใช่แล้ว
อืม ครับ ก็ตอนนี้คือทางทางผู้ต้องผู้ถูกกล่าวหาก็ปฏิเสธไว้ก่อน
ครับ
ในขณะที่ทางคุณยายทางคุณยายของน้องอายุเก้าขวบก็ยืนยันนะครับ บอกว่าเห็นพฤติกรรม
เห็นจริงๆครับ
เห็นจริงๆ เห็นพฤติกรรมนี้มานานแล้วที่ลงมือข่มขืนลูกของตัวเองแท้ๆนะครับ ก็ในส่วนของคดีก็ต้องว่ากันไปตามตามคดีนะฮะตามพยานหลักฐานที่ทางเจ้าที่ตำรวจเขามีรวบรวมได้นะครับ
อืม ใช่ แต่คือทางตำรวจเขาจะบอกว่าเขาจะรวบรวมหลักฐานในส่วนของที่ไปพาดพิงถึงเจ้าอาวาสที่มีการทำอนาจารด้วยนะฮะ
ครับ
ครับ
ผมพาไปที่จังหวัดนครราชสีมานะถ้าจำกันได้ก่อนหน้านี้นะครับเที่ยงตั้งแต่วันที่ตั้งแต่ช่วงประมาณวันที่หกพฤษภาคมที่ผ่านมานะที่มีคนร้ายเข้าไปงัดตู้ เอ ที เอ็ม ในพื้นที่ของจังหวัดศรีสะเกษนะครับแล้วก็ได้เงินสดไปทั้งหมดสี่ล้านกว่าบาทแล้วก็ก่อนหน้านี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็สามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวนหนึ่งนะครับซึ่งเมื่อวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาตำรวจก็สามารถจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ก็คือนายวรุษทองหยาดอายุสามสิบสามปีนางจีรภาสมคเนอายุสามสิบห้าปีนายพิทักษ์หับลั่นนะครับอายุสามสิบสี่ปีและนางสาวจันเพ็ญแสนทวีสุขอายุยี่สิบเจ็ดปีนะ
ครับ ครับ
ซึ่งทั้งหมดไปจับได้ที่จังหวัดชุมพรตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแต่ล่าสุดครับวันนี้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสามมีการจับกุมผู้ต้องหาเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับก็คือนายมนตรีทองเพชรอายุสี่สิบสี่ปีนะอย่างที่ในภาพเนี่ยครับ
ครับ
ซึ่งผู้ต้องหารายนี้นะครับหลังจากก่อเหตุแล้วหลบหนีไปอยู่ที่บ้านในตำบลบางระกำอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทองนะครับซึ่งในวันนี้ตำรวจก็ไปจับกุมได้โดยผู้ต้องหาก็คือนายมนตรีเนี่ยบอกว่าไม่คือก่อนหน้านี้ผู้ต้องหาที่ถูกจับก่อนหน้านี้นะครับเขาบอกว่าเขาไม่เคยรู้จักกับผู้ต้องหาทั้งหมดมาก่อนที่ถูกจับก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ
ซึ่งวันนั้นวันวันที่ทางกลุ่มผู้ต้องหา ที่จะไปงัดตู้ เอ ที เอ็ม ของธนาคารกรุงไทยนะฮะที่บริเวณอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอเบญจรักษ์นะครับซึ่งทางนายมนตรีก็บอกว่าวันนั้นขับรถไปแล้วไปเจอผู้ต้องหาทั้งหมดนี่แหละแล้วก็ผู้ต้องหากลุ่มนี้ก็ได้ชักชวนได้ออกอุบายบอกว่าให้ขับรถไปส่งหน่อย
อืม
โดยอ้างว่าจะให้ค่าจ้างเป็นเงิน สองแสนห้าหมื่น บาท
ครับ
โดยให้ขับรถไปส่งที่บริเวณจุดเกิดเหตุที่ว่าการอำเภอเบญจรักษ์นะฮะทางตัวเองก็หลงเชื่อ
อืม
ก็ขับรถไปส่งพอขับรถไปส่งขณะนั้นก็จอดรถไว้
ครับ
แล้วหลังจากนั้นก็กลุ่มผู้ต้องหาที่ก่อนที่ถูกจับกุมก่อนอันนี้ก็ลงไป ลงไปจากรถแล้วก็ไปก่อเหตุงัดตู้ เอ ที เอ็ม ซึ่งตัวเองก็ไม่ได้ลงไปด้วย ซึ่งไม่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องคือปฏิเสธไปเลยไม่รู้เรื่องเลย
ไม่รู้เรื่องเลย คือที่ขับรถไปนี่อยู่ดีเขาโบกแล้วก็เหมือนกับจ้าง
ก็จ้างพาไป
ให้พาไปเสร็จปุ๊บพอขนมา
<laughs> กลับ
หลบหนีพร้อมตู้นี่ก็คือก็ไม่รู้ไม่รู้เห็นด้วยอีก
ก็ไม่รู้ ก็ไม่รู้ว่ามีเงิน <laughs> แต่ปฏิเสธแบบข้างๆคูๆเลยคุณกูล
ครับ
แต่ว่าจ้างตั้ง สองแสนห้าหมื่น บาท โอ้โห จ้างอะไรเยอะขนาดนั้น สองแสนห้าหมื่น
นั่นเลยครับ
บาท
แหม
โอ้โห
อย่างนี้ถ้าเกิดว่าจะอ้างว่าไม่มีส่วนรู้เห็นเลยแค่มาขับรถอย่างเดียว
กลับ อืม
สองแสนห้าหมื่น นี่ผมว่ามันเกินไปนะ
กลับ ตอนนี้คือจับกุมได้ก่อนหน้านี้มาก่อนหน้านี้จับกุมได้ทั้งหมดสี่คนแล้วนะฮะ แล้วก็ล่าสุดจับกุมได้นายมนตรีอีกหนึ่งคนก็เป็นห้าคน ตอนนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกหนึ่งคนนะก็คือนายทันไม่ทราบนามสกุลนะกำลังหลบหนีอยู่
ครับ อืม
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็จะเร่งติดตามตัวจับกุมนายทันมาดำเนินคดีนะครับเพราะว่ายังหลบหนีอยู่อีกหนึ่งคนที่ร่วมขบวนการ
คือผมว่านะคนขับเนี่ยแหละตัวสำคัญเลย
ครับ
ในการที่จะขโมยงัดตู้ เอ ที เอ็ม เนี่ยมันหนักมากนะใช่ไหมฮะมันจะต้องใช้รถเนี่ยในการที่จะลาก
ครับ
เสร็จแล้วเนี่ยมันจะต้องมีการงัดแงะอะไรต้องไปงัดแงะที่อื่นอ่ะถ้าเกิดไปงัดแงะตรงที่ตู้ เอ ที เอ็ม วางอยู่เลยไม่ได้เพราะว่ามันงัดงัดไปเนี่ยผมมันใช้เวลานานเดี๋ยวคนจะมาเห็นใช่ไหมฮะผมว่าโอ้โหตัวคนขับเนี่ยสำคัญเลย
ครับ กลับก็ผู้ต้องหาปฏิเสธไปก่อน
ครับ
<laughs> ปฏิเสธไปก่อนในเบื้องต้นนะครับ
ใช่ฮะไปต่อกันที่ข่าวที่เป็นกระแสโด่งดังในช่วงนี้เรื่องของคุณเอ็กซ์จักกฤษนะฮะที่เป็นอดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติไทย
กลับ กลับ
ซึ่งวันนี้เนี่ยมีความคืบหน้าครับที่สน.มีนบุรีเนี่ยก็มีการนำตัวคุณจักกฤษเนี่ยนะฮะจากห้องขังนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดมีนบุรีนะฮะโดยแจ้งข้อหา